สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Unbox นะครับเป็น take สองนะครับสินค้าสั่งผ่าน Grandsport Shop on line นะครับสั่งมาเมื่อวันที่ เก้า เดือน เก้า นะครับเป็นโปรโมชั่นลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับพิเศษสำหรับสินค้าใหม่นะครับส่วนสินค้าเก่าก็ลดไปเลย ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วประมาณนี้นะครับแล้วก็ลดเพิ่มอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งการสั่งผ่าน Grandsport Shop on line ที่เป็นการสั่งผลที่สองนะครับข้อดีคือ หนึ่ง มีส่วนลดสำหรับสินค้าใหม่ในโปรโมชั่นนะครับแล้วก็ สอง ใช้บัตรเครดิตได้ การสั่งผ่าน Shopee ตอนนี้ยังมาทำไม่ได้สำหรับสินค้าใหม่นะครับส่วนสโมสรตอนนี้ขายผ่าน ไลน์ นะครับซึ่งการขายผ่าน ไลน์ ต้องชำระเป็นเงินสดหรือเงินโอน ผมไม่มีเงินสดนะครับผมใช้เงินอนาคตซึ่งเป็นเงินบัตรเครดิตนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องจำใจสั่งผ่านทางช่องพวก Shopee หรือว่า Grandsport อะไรเงี้ยและก็การที่ Grandsport ก็ทำโปรโมชั่น เก้าเดือนเก้าเนี่ย ทำให้สินค้ามันราคาถูกกว่าปกตินะครับผมก็เลยจำใจจะต้องเลือกสั่งในช่องทางที่เหมาะสมกับเราที่สุด แล้วก็คุ้มค่ากับเราที่สุดนะครับเพราะว่าเงินทองเป็นของหายากนะครับในช่วงนี้อ่ะสินค้าสองตัวนี้จะเป็นเสื้อใหม่นะครับ ผมจะ unbox ให้ดูนะครับเสื้อใหม่ก็จะเป็นเสื้อเหย้า สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับกับเสื้อเก่าซึ่งเป็นเสื้อ เอ ซี แอล เยือน สองพันยี่สิบ ซึ่งตอนนั้นผมคิดว่า คิดว่ามันไม่สวย แล้วก็บังเอิญว่ามันไปชนะโซนะครับนัดในนัดนั้นเลยทำให้เสื้อตัวนี้ ทำให้ผมรู้สึกว่าต้องมีของมันต้องมีแต่ว่าจนแล้วจนรอดก็หาไม่ได้เพราะว่าไซส์มันไม่ได้นะครับมันมีแต่ไซส์เล็กไม่มีไซส์ใหญ่จนมาวันนี้เนี่ยครับไซส์มันมันมาในจังหวะที่ต้องการพอดีนะครับแล้วก็ เรียกว่าถูกที่ถูกเวลานะครับก็เลยสั่งนะครับก็สั่งของผ่าน Grandsport Shop on line เนี่ยสั่งวันที่เก้าเดือนเก้านะครับของได้วันที่สิบเอ็ดเดือนเก้าใช้เวลาประมาณสามวันนะครับส่วนวันนี้เพิ่งจะมารีวิวเพราะว่าเพิ่งมีเวลานะครับเพราะว่าช่วงก่อนอันนี้สองวันค่อนข้างยุ่งกับที่บ้านนะครับผมจะมา unbox ให้ดูแล้วกันครับค่อนข้างเสียเวลาโม้ไปเยอะแล้วประมาณ สามถึงสี่ นาทีจะ unbox นะครับ สินค้าส่งมาจาก Grandsport กรุ๊ปนะครับ นวมินทร์คลองกลุ่มกรุงเทพนี่เองนะครับไม่ได้ไกลอะไรเลยนะครับส่งมาที่บ้านผมที่ปทุมนะครับใช้เวลาประมาณสามวันนับจากวันแรกนะครับเก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดมาถึงประมาณกลางวันนะครับสั่งของไปประมาณเช้าก็ประมาณสองวันกว่าๆนะครับ อ่ะ unbox กันนะฮะ เปิดของจะถูกหรือเปล่านะครับจะตรงไหมเดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับ โอเคเว้ยโอเคน่าจะถูกนะครับนี่ฉีกฉีกมาแล้วปุ๊บ ข้างในไม่ไม่มีของแถมไม่มีกระปุกอะไรเนาะโอเคไม่มีกระปุกไม่มีของแถมอะไรครับตามนั้น โอเคเสื้อนะครับ ตายแล้วไม่มีไม้แขวนนะครับเสื้อเหย้า สาม เอ็กซ์ แอล ถูกต้องนะครับ และ เสื้อเยือนนะฮะ เสื้อเยือนปุ๊บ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  เสื้อเยือน สอง เอ็กซ์ แอล ถูกต้องนะครับเสื้อเยือน สอง เอ็กซ์ แอล ถูกต้องนะครับ ได้ละปุ๊บ สองชิ้นนะฮะ Unbox แล้วก็ unbox ดูเลยนะครับ ว่ามันถูกต้องไหมนะครับ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวไปหาไม้แขวนมาใส่นะครับ ปึ๊บ นี่คือเสื้อเหย้านะครับ เสื้อเหย้าปึ๊บปึ๊บ อ๋อ เดี๋ยวจะมารีวิวเต็มๆอีกทีนึงนะครับ ว่าเสื้อเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมเอาให้ดูก่อนนะครับ ว่าสภาพโอเคไหมนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวจะมารีวิวเสื้ออีกทีนึงนะครับ วันนี้ยังไม่รีวิวเสื้อเนาะ อืม โอเค อืม ก็สวยดีครับ เป็นเสื้อเหย้าที่แปลกดีนะฮะ ค่อนข้างจะมีลวดลายโลโก้ฉูดฉาดดี เป็นเสื้อของ Grandsport นะครับ อ่ะ หนึ่งตัวละปึ๊บ ส่วนตัวที่สองนะครับ เป็นเสื้อ เอ ซี แอล นะ ประวัติศาสตร์นะครับ เป็นสามแต้มแรกใน เอ ซี แอล นะครับ จริงๆส่วนตัวแล้วผมว่ามันกลัวจะอ้วนนะครับ ใส่แล้วมันเป็นลายขวางนะครับ กลัวจะอ้วนนะฮะ อืม ก็มีจนได้นะครับ มีจนได้นะฮะ ทีแรกว่าจะไม่ซื้อแล้วตัวนี้ ผมว่าผมว่าสีขาวกลัวมันจะเลอะนะฮะ อันนี้เป็น สอง เอ็กซ์ แอล ปกติเนี่ย ไอ้รุ่นเนี้ย ถ้าเป็นไซส์เล็กหาไม่ยากครับ มีคนเอามาขายค่อนข้างเยอะนะฮะ ไซส์เล็ก ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L อะไรเงี้ย แต่ไซส์ใหญ่กว่า เอ็กซ์ แอล เนี่ยหายากนะฮะ ผมสั่ง search มาเป็นเวลาหลายเดือนแล้วนะฮะ หลายเดือนแล้ว ทั้งเว็บต่างๆ ทั้ง Shopee ทั้ง เอ่อ ทั้งของสโมสร แล้วก็ของ Grandsport นะครับ ไม่ค่อยมีไซส์ใหญ่เลย ไม่มีไซส์ใหญ่หลุดมาเลยนะครับ เพิ่งจะมีครั้งนี้แหละ มีเป็นไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล มา ไม่แน่ใจว่าเขาทำออกมาเพิ่มหรือเปล่านะครับ อาจจะทำออกมาเพิ่มก็ ก็เป็นได้นะครับ โอเค ก็จะมีสองตัวนะครับ เป็น unbox นะครับ สองตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ หนึ่งพันห้าสิบแปด บาทนะครับ ตกตัวละห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ใช่ไหม เออ ห้าร้อยกว่าบาท ถ้าตัวนี้ สามร้อยเก้าสิบเก้า ลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ เหลือประมาณ สามร้อยห้าสิบ ตัวนี้ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ เหลือประมาณ เจ็ดร้อย นะครับ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย กับ สามร้อย นิดๆนะครับ เจ็ดร้อย เศษๆกับ สามร้อย เศษๆนะครับ เจ็ดร้อย สิบห้า ยี่สิบ กับ <coughs> เจ็ดร้อยสิบ กับ สามร้อยยี่สิบ อะไรประมาณนี้ ประมาณนี้นะฮะ ก็ถือว่าถูกนะฮะ ได้เสื้อ เอ ซี แอล มาในราคา สามร้อย กว่าบาทนะครับ แล้วเป็นเสื้อไซส์ที่ต้องการ แล้วก็เป็นไซส์ใหญ่ที่ต้องการนะครับ ส่วนเสื้อเหย้าใหม่ เจ็ดร้อย บาท ก็โอเคครับสำหรับเสื้อใหม่ เพราะปกติเสื้อใหม่โดยมากนะฮะ ช่วงแรกๆจะไม่ค่อยลดนะครับ กว่าจะลดก็ต้องผ่านไปหลายเดือน หรือว่ามีโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ การที่ได้ได้เสื้อใหม่มาในราคาลดก็ถือว่าโอเคครับ โอเค ทวียนต์ ปุ๊บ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  โอเค ก็ขอรีวิวไว้สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนรีวิวฉบับเต็มนะครับว่าเสื้อแต่ละปีเสื้อปีใหม่ปีล่าสุดนะครับ แล้วก็เสื้อเก่าเสื้อในรอบ สิบ ปีเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็น รีวิวเสื้อใหม่ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็จะทำรีวิวตั้งแต่เสื้อตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเป็นเสื้อไทยลีกปีแรกจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นเสื้อในรอบ สิบเอ็ด สิบสอง ปีนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปตอนช่วงวันหยุดแล้วกัน เพราะว่าช่วงนี้มันค่อนข้างจะเวลาไม่พอแล้ว เดี๋ยวต้องไปทำงานแล้ว ก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่รับฟังนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง